พระเยซูเจ้าตรัสว่า ทุกคนที่มาหาเราย่อมฟังคำของเราและนำไปปฏิบัติ เขาเปรียบเหมือนคนสร้างบ้านวางรากฐานไว้บนก้อนหิน น้ำท่วมน้ำไหลก็ไม่ทำให้บ้านนั้นสั่นคลอนได้ ช่วงนี้ที่ประเทศจีนมีฝนตกต่อเนื่องห้าสิบวัน เราเห็นบ้านหลายหลังถล่มจมน้ำเป็นบทเรียนที่แพงมาก เพราะความเสียหายยิ่งใหญ่สำหรับครอบครัว ในชีวิตของเราถ้าเราต้องการความมั่นคง เราต้องวางชีวิตไว้บนฐานที่แน่นหนาคือองค์พระคริสต์ ดังบทเพลงสดุดีที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเตือนเราคือถ้าพระยาเวห์ไม่ทรงสร้างบ้าน ช่างก่อสร้างก็ทำงานไร้ผล หากพระยาเวห์ไม่ทรงพิทักษ์รักษานครไว้ ยามที่เฝ้าอยู่ก็เหนื่อยเปล่า ดังนั้นคนที่ฟังพระวาจาของพระเจ้า ไม่นำไปปฏิบัติก็เหมือนสร้างปราสาททรายที่ชายทะเลก่อนพายุจะมา ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ลูกจริงจังกับชีวิต ขอให้ลูกยึดพระองค์เป็นรากฐานของชีวิตเสมอไป